และวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสองนาทีนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปยังหอประชุมราชแพทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อทอดพระเนตรคอนเสิร์ตศิริราชคอนเสิร์ตเทิดไท้องค์อัครศิลปิน โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ปัญจวีนิน ผู้อำนวยการศูนย์โรคหัวใจ สมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นผู้เข็นรถไฟฟ้าพระที่นั่งถวาย มีประชาชนที่ทราบข่าวการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้พากันมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกันอย่างเนืองแน่น ด้วยความจงรักภักดีมาก่อนล่วงหน้าหลายชั่วโมงนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์ทักซิโดพระพักตร์แจ่มใสแข็งแรง แย้มพระสวนด้วยพระเมตตาที่ทอดพระเนตรเห็นประชาชนจำนวนมากมายมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทท่านผู้ชมชมภาพนะครับ
พระราชทาน พระราชทานให้แก่เหล่าคณาจารย์แพทย์พยาบาลนักศึกษาและบุคลากรทุกหมู่เหล่านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถทางด้านการดนตรีและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็น เอกอัครศิลปินนอกจากนั้นนะครับยังเพื่อนำเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ที่เข้าร่วมชมการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้สมทบทุนการจัดหาครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาการวิจัยและอำนวยความสะดวกแก่การรักษาพยาบาล ในโครงการสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชที่ยังขาดงบประมาณอยู่เป็นจำนวนมาก วงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยวงออเคสตราที่ตั้งขึ้นเพื่อใช้บรรเลงในงานศิลปวัฒนธรรมระดับชาติและในกิจกรรมระดับนานาชาติเป็นผู้บรรเลงเพลงถวายนะครับมีนายสุกรีเจริญสุขเป็นวาทยกร
สำหรับเพลงที่บรรเลงนะครับมีทั้งสิ้น สิบเก้า เพลงนะครับก็เริ่มด้วยเพลงโหมโรงมหาราชนะครับที่นายมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติประพันธ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติห้ารอบพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จากนั้นก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับได้แก่เพลงอาทิตย์อาบแสง เพลงไร้เดือนนะครับเพลงเมื่อโสมส่องเพลงเกาะในฝันเพลงใกล้รุ่งเพลงยามเย็นนะครับเพลงกินรีเพลงแสงเทียนเพลงความฝันอันสูงสุดเพลงดวงใจกับความรักเพลงในดวงใจนิรันดร์ เพลงสายฝนเพลงแสงเดือนเพลงพระมหามงคลเพลงชะตาชีวิต เพลงเราสู้เพลงแผ่นดินของเราและเพลงราชวัลลภนะครับ ทุกคนที่ขับร้องและบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับต่างก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่เพราะนอกจากจะเป็นการแสดงถวายหน้าพระที่นั่งแล้วยังเป็นโอกาสมหามงคลครบรอบสามสิบเจ็ดปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีณหอประชุมราชแพทยาลัยทยาลัยนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลแห่งนี้อีกด้วยนะครับ